น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน
ครับวันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากท่านดร.ชูพงษ์คำจวงนะครับนายกอบจ.สกลนครท่านเป็นประธานสมาพันธ์อบจ.ภาคอีสานนะครับพร้อมกับผู้บริหารอบจ.หนองบัวลำภูสมาชิกสภา นะครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นต่างๆนะครับได้มาร่วมมือกันเพื่อมอบถุงยังชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโนนสังนะครับทั้ง ตำบลบ้านค้อตำบลโนนสังนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตำบลโคกใหญ่แล้วก็จะไปตำบลโนนเมืองโคกม่วงต่อไปนะครับซึ่งเราเห็นแล้วว่าสภาพน้ำนี่มันยันจากเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นมานี่ ผมคิดว่าหลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอย่างเดียวก็คือเรามาให้กำลังใจ นะครับเราช่วยเหลือพี่น้องหนองบัวลำภูด้วยกันครับวันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเราได้เตรียมถุงยังชีพทั้งหมด 1,000 ถุงนะครับแล้วก็เราได้รับการสนับสนุนจากสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยอีก 1,000 ถุงนะครับเป็น 2,000 ถุงวันนี้จะมอบยังไม่หมดนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมอบที่อำเภอศรีบุญเรืองต่อที่ตำบลทรายทองและตำบลหนองบัวใต้นะครับนอกจากนี้หลังจากที่มอบแล้วเราจะเหลืออีกส่วนหนึ่งก็จะไปมอบให้อำเภอนากลางอำเภอนาวังอำเภอสุวรรณคูหาและอำเภอเมืองซึ่งน้ำได้ท่วมแล้วก็ได้แห้งแล้วนะครับเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาในนามของตัวแทนนายกสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทย ท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณนะครับได้มอบหมายให้มามอบถุงยังชีพนะครับให้กับพี่น้องอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู แล้วก็ในนามของสมาพันธ์อบจ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพี่น้องชาวสกลนครนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูและพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่ประสบปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้นะครับเพราะนั้นเท่าที่นั่งเรือมานะครับตลอดระยะเวลา เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอโนนสังนั้นเป็นส่วนที่อยู่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับแล้วก็เป็นปรากฏการณ์น้ำท่วมในรอบเกือบ50ปีนะครับเพราะฉะนั้นไม่กล้าวิเคราะห์ว่าน้ำจะลดภายใน2เดือนนะครับเท่าที่เห็นแล้วน่าจะอีกหลายเดือนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูและก็ท่านนายกวุฒิพงศ์สิริสถิตนะครับดร.บุ๋มนายกอบจ.หนองบัวลำภูในการที่จะให้กำลังใจพี่น้อง ต่อสู้กับอุทกภัยในครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วย
สู้
เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะ